วันนี้วันที่ 16 มิถุนา 2564 เราจะไปรับมีภารกิจไปรับไม้ กล้าไม้ไม้ป่าเนี่ยแหละไม้ประดู่พยุงยางนาตะเคียน ไม้ ที่เคยไปขอไว้ที่ ศูนย์เพาะชำ ไม้ป่าไม้ ชื่อไม่แน่ใจนะอยู่อำเภอนาดี ที่สารวัตรโกสินทร์สภ.นาดีประสานงานไว้ให้ แล้วก็ไปขอไว้หลายครั้งละไปขอไว้หลายเดือนละ ก็วันนี้เขาให้ไปรับได้แล้ว ก็เลย ที่ต้น ให้ที่ต้นพาไปเอาไม้ได้1,000 ต้น1,000 ต้นน่าจะกล้าพันเล็กๆแหละใส่รถคันนี้ จะง่ายหน่อย รถรับน้ำบรรทุกได้ รถที่ต้นเนี่ยเขารถ สำหรับ รับจ้างด้วยขนไม้ที่ดงบังรถคันนี้นะ ใครต้องการขนไม้ ย้ายไม้ล้อมไม้ ขนส่งไม้ข้ามจังหวัดไม้เล็กพันก้าไม้ไม้ใหญ่ รถเทียบ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆติดต่อได้ที่ต้นได้นะ เบอร์ติดต่อรับงานเบอร์อะไรนะต้น
082
082
475
475
0169
0169 082 475 0169 ตอนนี้เราถึง เข้านี่ก็ได้ เรามาแวะ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันน่าจะเป็นรถสารวัตรแล้วนะ เดี๋ยวเราแวะ จอดนี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราโทร เรียก สารวัตร นี่เราอยู่สภ.นาดี สารวัตรมาแล้ว
ครับ
นี่เราอยู่ไสนี่
วางมือมันเดียวออกจากบ้านดงบังเลยอาจารย์
เอาโบได้ว่าส่วนไปป่าใหม่น้ำเถอะ
ขนมเขียว
อาจารย์
ให้น้องซื้อขนมเขียวไปฝาก
อยู่ ทับสารวัตรเนี่ยอยู่นาดี
วันนี้เลยไปอะไรก็บอก
เขาไปก่อนอะไรนะ
โทรหาอะไรวันนี้เด็กงานอยู่ทุ่งโค้
ผมก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวพี่ขี่นำไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวเลยไป
บางทีเดี๋ยวสิไปแวะวัดอาจารย์นั่นน่ะเดี๋ยวจะมาหอแถวนี่โทรหาได้ด้วยฮะ ว่าถ้าได้ไปถ่ายอยู่แถววัดไอ้อย่างหินตั้งอย่างนะจะไปแวะเพิ่นนะจักหน่อย โทรหา นี่เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ ที่จะมารับ เขาให้ 1,000 ต้น ก็คือมีไม้ตะเคียนแล้วก็ไม้แล้วก็ยางนาเป็นหลัก นอกนั้นก็คละ อาจจะมีพวก ประดู่พยุงด้วยมั้งไม้ป่าทั่วไป ก็รถข้างหน้าเป็นรถสารวัตร โกสินทร์ เป็นผู้ประสานงาน ก็มา ประสานงานให้ ก็คือมาขอให้มาลงทะเบียนไว้ให้นั่นแหละ แล้วก็รอให้เขามาให้เขา แจ้งว่ามารับได้แล้วก็มารับ มาขอไม้หลักฐานที่จะมารับมาขอไม้ 1,000 ต้นก็มีโฉนดที่ดินสำเนาโฉนดที่ดินแล้วก็ บัตรประชาชนของเจ้าของสำเนา ก็จะได้ไม้ มีปริมาณที่เยอะ แต่โดยทั่วไปป่าไม้เนี่ยเขาจะให้ฟรีใครเป็นคนไทยเนี่ย พกแค่บัตรประชาชนไปขอเขาก็ให้นะบางพื้นที่ แต่จะได้ไม่เยอะเท่าที่ว่าเรามีโฉนดที่ดินเปล่า ไปขอเนี่ยมันจะได้เป็นอีกประมาณ 1,000 ต้นอีก เยอะ แต่ถ้าเดินไปพร้อมกับ บัตรประชาชนเฉยๆเนี่ยมันจะได้ไม่ถึง 1,000 ต้น จะได้แค่ปริมาณหลักร้อย นี้เราก็ถึง สถานี เพาะ กล้าพันไม้ นี้จะอยู่ติด เขา นี้จะเป็นเทือกเขาเดียวกับทับลาน มาทางฝั่ง สระแก้ว เราจะเข้าไป
โอ้ยากเนาะ
สถานี
ทำในนี้ก็น่าจะมีคนงานมีรายได้นะ
เอกสารที่เติมได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะเอาที่ตรงไหนครับ ที่ถนน วัดพระอาจารย์
เอาประมาณเท่าไหร่ เป็นปัดพันหนึ่งพัน ปัดข้ามไปแต่เน้นตะเคียนกับยางนา
เคียนยางนา
ก็
พยุง
ข้ามไปได้
พยุงตะแบกมะค่า
เยี่ยม
เนี่ยเดี๋ยวตะเคียนกับ ยางนาเนี่ยให้
ใช้เนี่ยโอ้ดีมากเลย
เอารถจอดไว้ไหนได้ครับ
ได้ครับ
ได้นะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละครับ
เอา
เดี๋ยวครับกาแฟไหมครับ
นี่ต้นนี้เม็ดอะไรนะ
กระปะพฤกษ์ครับ
ไปหวานได้เลยไหม ไปหวานติดไหม
ลวกก่อนครับต้องลวกน้ำร้อนเท่าหน่อยครับ
พวกนี้ อ๋อ
เดี๋ยว ไอ้จ่อย ขึ้นอันนี้เสร็จแล้วจ่อยกับนะปุ้งไปเอานู่นเด้อขึ้นสองคนเดี๋ยวจะได้ให้พวกนี้ขึ้น ของรองแก
อันนี้ฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
มะค่าโมงครับ
อ๋อมะค่า
มะค่าโมงกับพยุงครับ
อ๋อนี่พยุง นี่มะค่าอันนู้นพยุง
นี่มะค่าครับ
อะไรนู่นมะค่าอันนี้พยุง
มีพยุง
นี่มะค่า
50
นี่พยุง นี่มี อะไรนะไอ ตะเคียน
ตะเคียนยางนาพยุงมะค่าตะแบกครับ
ไม่ใช่ตะเคียน500ใช่ไหมหรืออะไรนะ
ตะเคียนอย่างละ200หมดเลย
เมื่อกี้ อ๋อทุกอย่าง200หมดนะ ตะเคียน
ยางนา
ยางนา
พยุง
พยุง
มะค่าโมง
มะค่าตะแบก
ตะแบกครับผม
อย่างละ200ทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 ต้น นี่คือ พยุงแล้วมั้งเนี่ย ท้ายๆนี่
พยุง
กำลังแทงยอดแล้วนะ <laughs> ได้อยู่มั้งนะเดี๋ยวก็แตกลงดิน
มอบต้นไม้ก่อนไหม เดี๋ยวลุงเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวให้มารับอาจารย์แล้วกันเนาะ ครับ เดี๋ยวค่อยมารับพระอาจารย์
ได้ได้ได้